อ่าครับประจำตำแหน่งได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทดสอบได้ครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับยังมีเวลา ดูงานเรียบร้อยแก้งานเรียบร้อยครับยังมีเวลาเหลืออยู่ ครับ เสร็จแล้วไปยืนรอนะยืนรอค่าคิดงานเลยครับ หมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาครับหมดเวลา หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาครับยืนรอครับยืนรอยืนรอ ครับยืนรอ เดี๋ยวกรรมการก็จะ ตรวจชิ้นงาน
โอ้ยขวดน้ำยี่ห้ออย่างเนี้ย
ถ่ายขวดไม่ได้ถ่ายคนใช่ไหม
นั่นแหละ รอชื่อเราอีกต่างหาก
โอ้คณะกรรมการ โอ้คณะกรรมการ ตกลงมาเก่งตาม ได้มาตรฐาน
อุ้ย เล่นเกมอยู่อ่ะอายจังเลย เล่นเกมอยู่ค่ะ
ช็อตผ่อนคลาย
อันนี้ดูประชุมเอ่อมีอบรมรุ่นต่อไป แกกำลังซีเรียสอยู่ว่าจะไปยังไง เพราะว่ารถติดมาก
แบบที่ไหน
พักที่ เอ่อ
ไปต่ออีกเหรอ
พักที่สุขุมวิทห้าสิบแต่ไปอบรมที่กล้วยน้ำไทย รถติด
แถวนั้นแถวนั้นปลอดภัย
นั่งเรือไปดิ ไปต่อไปต่อเลยเหรอครับ
อาจารย์สนีเล่นเกมค่ะ
แล้วไปต่ออีก
อาจารย์สนีเล่นเกม
ไหนดูที่เล่นเกมจริงป่ะ
เล่นเกมค่ะเล่นเกมคุกกี้รันค่ะหนูก็ชอบ
เอ๊ะเขาดูเขาทำหัวหน้าก็ดูลิเกไป โอ้
มาเล่น